มา ใครชอบดาวโจนส์ปกติก็มา ทีนี้ดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์คนละชุดนะคะ กับดาววี ลองดูว่าอันไหนจะปังกว่ากันค่ะ เมื่อก่อนทำแต่ดาวปกติ ให้เป็นสองชุดกับ เอ้ย ให้เป็นชุดเดียวกับดาววีนะคะ ทีนี้ลองแยกดู ดูสิคะ คนละเลขเลยนะคะ ดูซิว่าอันไหนจะปังกว่ากัน ถ้าเกิดอันนี้ปังก็จะทำอันนี้นะคะ ถ้าเข้าดาววีด้วย ถ้าเกิดดาววีของเขาเข้าของเขา ถ้าเกิดดาวโจนส์เข้าของเขาก็จะทำแยกอย่างนี้ค่ะ เสียเวลานิดหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดเข้าก็ปังแล้วก็คุ้มนะคะเนาะ เนี่ย นี่นะคะ ดาวเด่นคืนนี้นะ ดาวโจนส์คืนนี้นะคะ ดาวปกติดาวโจนส์นะคะ เด่นไปที่ 09 ชุดวินก็นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่เจาะให้แล้วนะคะ แต่นี่น้องๆคงรู้นะคะ ว่าเราดูยังไง แล้วก็เขียนไว้จดไว้นะคะ จะได้ไม่ลืม นี่สามตัวค่ะ ทำให้เรียบร้อย นี่มาดูสามรัด สามรัดเอาจากดาวโจนส์นี่ค่ะ บางครั้งก็แตกดาววีนะคะ ดาววีก็เคยแตกมาก็ได้ ก็ได้ ก็ได้ทั้งสองชุดนะคะ ดาววีกับดาวโจนส์นะคะ เลขก็เกือบจะเหมือนกันค่ะ ติดอยู่ตรงที่ไม่เหมือนก็ตรง อุ้ย หลายตัวเนาะ <laughs> ไม่เหมือนกัน อันนั้นดาววีก็มี 3 มี 6 มี 8 นะคะ อันนี้มี 2 มี 5 มี 9 คนละตัวกันเลยค่ะ คนละตัวกันเลยนะ เนี่ย วันนี้จะลองเอาดาวโจนส์ปกติ มาเล่นรัดดูว่าจะเข้าไหม คิดว่าต้องเข้านะคะ เพราะทำทุกครั้งก็เอานี้ใช้ตัวนี้ค่ะ จะปังมากนะคะ แล้วก็ถ้าเกิด <coughs> ขออภัยค่ะ ถ้าเกิดไม่ปังคืนนี้นะคะ ไอ้รัดนะคะ จะเปลี่ยนเป็นดาววีแทนนะคะ วันหลังนะคะ จะเปลี่ยนเป็นเอาดาววีมาลงเป็นรัดนะคะ เพราะว่าสองชุดนี้จะปังมากค่ะ แต่วันนี้คนละตัวเลยนะคะ จะเหมือนกันก็แค่ 01 ค่ะ 01 สองตัวเท่านั้นที่เหมือนกัน นอกนั้นไม่เหมือนเลยค่ะ อันนี้จะเป็น 3 นะ ของดาววีนะคะ อันนี้จะเป็น 3 จาก 2 เป็น 3 อันนี้ 5 5 จะเป็น 6 9 จะเป็น 8 เห็นไหม ต่างกันเลย ถ้าจะเข้า 01 ด้วยกันนี่ก็คงจะเจ๋งเนาะ คืนนี้เนาะ งั้นก็รอชมนะคะ เพื่อนๆน้องๆ รอลุ้นค่ะ เนี่ย สามรัดก็ลงให้แล้วนะคะ คอยดูซิว่าจะปังไหม จะแตกไหมคะ แตกสามตัวทั้งรัดทั้งดาวโจนส์ทั้งดาววีนะคะ ขอให้ทุกคนปังๆ รวยๆ ในคืนนี้นะคะ ขอให้โชคดีทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ